สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาชิมนะครับกับตัวนี้นะครับกับร้านของเบอร์เกอร์นะครับตัวนี้พี่จะสั่งนะครับเป็นแบบ เบอร์เกอร์ tower นะครับอันตัวที่ใหญ่ที่สุดของเขานะครับราคา 149 บาทครับเดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนพี่ก็กลับมาถึงที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับกับเบอร์เกอร์ tower นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะอย่างแรกก็แกะออกมาก่อนนะครับแกะออกมาสิจ๊ะแกะด้านไหนเนี่ย โอ้โหปุ๊บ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 นี่จ้าอันใหญ่มากนะครับตรนตรนตรนทรานทรานทราน มันคือสิ่งนี้นี่เองนะจ๊ะนี่ทรานทรานเบอร์เกอร์ tower จ้า โอเคครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูวนรอบๆนะครับก็ประมาณอย่างนี้นะจ๊ะนี่จ้าวนรอบๆก็มากันนี้โอเคคราวนี้มาชิมกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหชิ้นใหญ่มากอ่ะ นี่ใส่3ชั้นนะจ๊ะแล้วแต่ละชั้นนะครับกันไว้ด้วยชีสนะครับ โอ้ย ใหญ่อ่ะ อร่อย อีกครั้งนี้ครับ เนื้อแน่นมาก อร่อย แต่เมื่อยปากมากเวลาอ้าปาก เดี๋ยวดูครับ นี่ มันก็เต็มๆเลย เนื้อทั้งนั้น เดี๋ยวช้อนดันกลับไปก่อน รสชาติ เครื่องเต็มมาก เพราะว่า เนื้อแต่ละชั้นนะครับ นอกจากมีชีสแล้ว ยังมีแฮมเข้าไปด้วย รสชาติเนื้ออย่างเต็มอ่ะ อร่อย คุ้มมากอ่ะ ถ้าไปสั่งเจ้าดังๆนะครับ ไม่น่า200กว่าบาท ยังซื้อมา179ไม่ใช่149นะครับ สาเหตุเพราะว่า ถ้า149อ่ะ มันจะต้องเป็นหมู3ชิ้นนะครับแต่คราวนี้หมูเขาหมด เหลือหมูเหลือชิ้นเดียว เพียงก็เลยใช้เป็นวิธีเป็น เนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็เนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวซึ่งเขาต้องเพิ่มก็ต้องเพิ่มอีก30 บาทเฮ้ยแต่เวลากินแล้วโคตรฟินอ่ะได้รสชาติของสาม เนื้อสามอันรวมกันนะทั้งไก่ทั้งหมูแล้วก็เนื้อวัวเฮ้ยโอเคจะได้ จะสิจ่ายคนละครึ่งได้ด้วย อันก็ยังมารู้สึกคนละครึ่งครับ เนี่ยคือสาเหตุที่ เวลาที่เพื่อนกินนะ ได้กินเบอร์เกอร์ แบบ homemade ร้านด้านนอก ไม่ถึง200 บาท ได้ของที่มันเท่ากับของ200 บาทนะครับในเบอร์เกอร์เจ้าดังๆ อร่อยมากๆ แป้งนิ่ม เนื้อนิ่ม พอทอดใหม่ๆ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยเพราะเครื่องปรุงก็กำลังพอดี อร่อยครับอร่อยร้านนี้ ความจริงอะ ตอนนี้ก็สั่งได้ด้วยนะ <laughs> แต่ก็ทำเป็น tower ขนาดนี้แต่ว่าถ้าเกิดเอา tower แบบ300 บาทตอนแรกไม่เอาขอ tower 300 บาทแต่ไม่ไหวอ้าปากไม่ไหวนะครับต้อง tower อย่างนี้ ผมบอกพี่เคยกินเนี่ยนะผมกินครั้งเดียวแล้วแบบไม่กินอีกเลยอ่ะ <laughs> ก็มันเหนื่อยเวลาอ้าปากนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่ากำลังพอดีนะเพราะมี3ชั้นเนี่ยอร่อยอร่อยนะครับกับร้านนี้ครับโอเคครับเราจบการ พากินคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับดูนะครับว่าพี่อันจะพาไปกินอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม